สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่องไร้สังกัดดังซึ้งนะครับ พี่น้อง สวัสดีแฟนเพจด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาติดตามภารกิจการทำงานของหกล้อดำกรีนครับ อยู่ที่หน้างานพี่น้อง อยู่ที่หน้างานตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ก็ไล่ถมดินนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าถ้าเขาตกลงนี่ ป้าตุงนี่จะได้หมดเลย ตรงนี้มันเป็นคลองเลยนะ เนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าได้ถมเนี่ย โอ้ ไม่ใช่น้อยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะกำลังพูดคุยกันอยู่นะ โอ้ ป้าตุงถ้าได้ตรงนี้นี่ อู้ เยอะเหมือนกันพี่น้อง เยอะเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเอาไว้นี่ มันคือตรงนี้นี่ น้ำนี่น่าจะขังอยู่เลยนะ เนี่ย น้ำน่าจะขังอยู่เลยครับ ตรงนี้ก็เสี่ยเต้ยก็กำลังไล่เก็บหรือเปล่า กำลังไล่เก็บงานไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าถมแค่นี้หรือเปล่าเนี่ย ถมแค่นี้หรือเปล่าไม่รู้นะ อยู่กับสายดันครับ อยู่กับสายดัน โอ้ ฝีมือการปรับของเขาพี่น้องดูครับ เห็นไหมฮะพี่น้องเป็นไง โอ้ เจ๋วมากเลย คนขับรถไถของป้าตุงฝีมือมากนะ เอ๊ะ วันนี้รู้สึกว่าป้าตุงกับเสี่ยมิมเนี่ยน่าจะไปธุระ ได้ยินข่าวว่าไปเอารถนะวันนี้ รถที่จะเข้ามาวิ่งร่วมทีมงานของป้าตุงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูกันอีกทีหนึ่งว่าคันใหม่ของทีมงานหกล้อดำกรีนนี่ จะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหน สีอะไรนะ นี่ฮะ เป็นเครื่องเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้างานครับ เมื่อวานเราเข้ามารอบหนึ่งครับ เนี่ย ตรงที่ผมว่าผมลงคลิปไปแล้วว่าฝน คือไปที่บ่อก็ฝนนะครับ ไปที่บ่อก็ฝนตก มาที่หน้างานก็ฝนตกนะครับ เมื่อวาน โอ้ ตรงนี้ถ้าน่าจะมีปลาเยอะนะครับ ถ้าได้ถมนี่ก็ แต่ผมว่า ถ้าถมสูงกว่านี้ก็ดีนะ นี่ผมว่ามันยังต่ำอยู่นะ หรือว่าเขาถมไปเรื่อยๆครับ น่าจะปีนี้แค่นี้ ปีหน้าอีกก็น่าจะเอากว่านี้อีก สายดัน ของป้าตุงนี่ มือไว มือไวใจถึงครับพี่น้อง นี่ครับ รถไถของป้าตุงก็จัด ได้ยินข่าวว่าเปลี่ยนสปงสปริงอะไรครับ ไม่รู้นะ ก็แรงกว่าเก่าครับ แรงกว่าเก่าเยอะเลย เสี่ยเต้ยนี่น่าจะดันเกียร์ 3 หรือเปล่า ไม่ 3 ก็ 2 นะพี่น้องนะ เนี่ยครับ ไม่ต้องว่างงานครับ ไล่เลยฮะ เพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังจะไล่เก็บงานอยู่แล้ว เอา เสี่ยเต้ยไปเล่นต้นไม้ซะแล้ว โอ้ ดำมาแล้วครับพี่น้อง นี่ฮะ น่าจะเทตรงนี้แหละเสี่ยเต้ย ไปแค่นี้ป่ะ อ๋อ ถอยยาวเลย ยาวไป ยาวไป มีนมๆ หนืดๆ ครับ โอ้ ปลาขึ้นนะพี่น้อง ไม่มีใครเอาเบ็ดมาโยนนะเนี่ย เสี่ยเต้ยนี่กำลังไล่เก็บงานนะ โอ้ ระวังนะเนี่ยน่ะ กำแพงเขาเด้อเต้ย เต้ยปราสาทซิ่งนะพี่น้อง เนี่ยการปรับการดันการไถของเขานี่ ไม่ต้องพูดถึงครับพี่น้อง สำหรับ คนนี้ครับ เพราะว่าการทำงานของเขานี่น่าจะโอเคมากเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ